เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางกรุงเทพมหานคร เมื่อคืนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ทำร้ายตัวเองหรือเปล่า ส่งผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบ จุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็คือสน.ทุ่งสองห้องซอยวิภาวดี ยี่สิบเจ็ด คุณผู้ชมฮะ เหตุการณ์นี้เห็นบอกว่าผัวกลับมาที่บ้านไม่เจอเมียตรงจุดที่ต้องทำกับข้าวให้กิน โวยวายทะเลาะกับเมียใหญ่ฮะ แล้วพอเมียลงมาเอาปืนตบเมียตบเสร็จปุ๊บเมียโมโห คว้ามีดทำครัวแถวนั้นน่ะปักคอผัว ตายฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนที่เสียชีวิตเองทราบชื่อก็คือคุณสิทธิชัยอายุ สี่สิบสี่ ปี คนก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นไกลฮะชื่อว่าสมพิษอายุ สี่สิบเก้า เป็นเมีย ผัวใช้ปืนตบเมียเลยสู้เอามีดแทงกลับสุดท้าย ตายฮะคนเป็นผัวและจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้เลยเห็นบอกว่าเป็นอยู่แถวแถวอพาร์ตเมนต์เป็นโรงจอดรถของอพาร์ตเมนต์ที่ครอบครัวนี้มักจะมีการตั้งพวกเตาแก๊สต่างๆเอามาทำอาหารกันถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานผัวออกไปข้างนอกกลับมาไม่เจอเมียก็เลยโวยวายพอเมียลงมามาเจอกับผัวผัวคลั่งใส่เอาปืนฟาดฮะเมียเลยบอกจำเป็นต้องสู้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวฟังเสียงเมียเขาหน่อยได้ไหมสมพิษเมื่อคืนนี้เขาพูดเอาไว้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกจำเป็นต้องทำเพราะผัวมันมีปืน
เพราะว่า
แต่ว่ากินเนี่ยกินเนี่ยกินตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ได้กินตรงนี้
เขากินอยู่
เขาก็ไม่ได้กินตรงนี้หนูก็ไม่ได้กินตรงนี้หนูกินที่ห้อง เขาเรียกหนูมา
เขาจะนอนอยู่นี่
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับหนูเขาอยู่ที่ซอยสี่
ก็คือฝ่ายชายเขาอยู่นั่งกินเหล้าอยู่นี่เหรอ
หนูไม่รู้
แล้วแล้วเขาโทรตามเรามานี่ใช่ไหม
ใช่
ก็คือต่างคนไม่ได้นั่งกินเหล้าด้วยกันนอนกินเหล้าอยู่ที่อื่น
ไม่ ใช่
แต่ฝ่ายชายโทรตามเรามานี่
ใช่
แล้วก็มีปากเสียงกัน
เขาว่าหนูน่ะมีผู้ชายว่าหนูไปเป็นกะหรี่อย่างนู้นอย่างนี้ เออหนูก็คุยหนูนั่งอยู่ตรงนี้แต่เขาเอาปืนมา
ได้ ได้จดทะเบียนไหม
ไม่ได้จด
อ่าโอเค
ไม่มีอะไรกัน อยู่กันมาสิบปีแล้วแต่ไม่มีอะไรกัน
คุณผู้ชมมาแล้วล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวไปลงพื้นที่มาเห็นบอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องเมียเองก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ตามปกตินี่แหละเห็นบอกเมียก็เพิ่งออกไปร้านค้าแล้วยังไปพูดคุยอยู่กับร้านค้าเขาอยู่เลยเหมือนปรึกษาเรื่องครอบครัวเปิดวงจรปิดขึ้นมาเต็มจอหน่อยฮะช่วงนาทีก่อนจะเกิดเหตุก็คือสี่ทุ่มแปดนาทีจะเห็นตัวของสมพิษคนเป็นเมียเนี่ยแหละฮะมือมีดมีการเดินออกไปที่ร้านค้าในชุมชนแล้วก็มีการไปคุยกับแม่ค้า
ใช่ คือจริงๆเนี่ยตัวสมพิษคนก่อเหตุเขาเพิ่งกลับมาจากกินเหล้ากับเพื่อน พอกลับมาเนี่ยไปแวะร้านค้าก่อน แวะแล้วก็ยืนพูดคุยกับทางเจ้าของร้าน เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวว่าเดี๋ยวจะจัดงานบวชลูก ทางร้านค้าเขาก็เลยถามว่าแฟนก็คือคนตายเนี่ยสิทธิชัยอยู่ไหน ทางสมพิษก็บอกว่าเลิกกับแฟนแล้วก็แยกกันอยู่มาสักพักหนึ่งแล้ว
แล้วเบื้องต้นพอสมพิษเขาเหมือนมีการพูดพูดพูดใช่ไหม ในกล้องวงจรปิดอ่ะพอคุยกันเสร็จสับปุ๊บเรียบร้อยหลังจากนั้นสมพิษก็เดินกลับเหมือนบอกอยากจะให้ลูกบวชอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเหมือนมามีการมาปรึกษาบอกว่าเหมือนมีปัญหาคนในครอบครัว
ค่ะ อืม
แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเขาก็เดินกลับจากร้านค้าเข้าไปภายในชุมชนก็คือกลับไปที่อพาร์ตเมนต์จุดเกิดเหตุเข้าใจคงไปรอทำกับข้าวให้ผัว
ค่ะ อืม
แต่ผัวกลับมาไม่เจอเมียก็เลยโวยวายอาละวาดล่าสุดวันนี้เราไปเจอพยานหนึ่งคนชื่อว่าพี่บุตรพี่บุตรบอกกับเราแบบนี้ เดี๋ยวเปิดคู่ขึ้นมาหน่อยพี่บุตรบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องฉันน่ะอยู่บนห้อง
ค่ะ
สมพิษมันวิ่งขึ้นมาหาและสมพิษบอกว่าไงรู้ไหมสมพิษเหมือนทำนองว่ามาเคาะประตูแล้วเหมือนมีท่ารีบร้อนเคาะบอกปัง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 แล้วบอกพี่ช่วยหนูหน่อยหนูไปฆ่าคนตายมาตอนนั้นก็ตกใจว่าฆ่าใครเมียบอกว่าฆ่าผัวเขารีบลงมาช่วยปั๊มหัวใจตอนนั้นเมียดูท่าทีตกใจมากๆแต่สุดท้ายแล้วเห็นบอกว่าเมียก็บอกที่ต้องทำลงไปเนื่องจากผัวใช้อาวุธปืนทำร้ายเขาก่อน
เมื่อคืนหนูนอนแล้วห้าทุ่มครึ่ง พอดีนอนประมาณหนูตอนที่แรกหนูไปกินกินเหล้ากับเพื่อนมา แล้ววันนี้หนูบอกว่าหนูจะกลับแล้วนะหนูกลับมามานอนได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนี่แหละ
อืม
นอนหลับสนิทพอดีแหละพี่สาววิ่งขึ้นไป ไปทุบประตู
อืม
น้อยน้อยน้อย น้อยเปิดประตูดิกูฆ่าไอ้โจ้ตายแล้ว
อืม
มึงไปช่วยกูหน่อยเปิดหนูก็เลยเปิดประตูออกมาเป็นอะไรกันกูเอามีดแทงมันมึงไปช่วยกูหน่อยดิโทรหาโรงพยาบาลให้กูหน่อยหนูก็ได้ลงมา บอกหนูก็วิ่งลงมาจากห้องนะวิ่งมาช่วยแกลงมาเสร็จแกก็เสียชีวิตแล้ว
อืม สองคนนี้เขาทะเลาะกันบ่อยไหม
ใช่ทะเลาะกันบ่อยทะเลาะทุกวัน ใช่ แกทะเลาะกันทุกวันนั่นแหละแต่ว่าไม่มีเหตุการณ์เลวร้ายหรอกคือทะเลาะกันเสร็จด่ากันเสร็จแกก็หนีผู้ชายน่ะ
อืม
แต่ไม่รู้วันนี้เป็นอะไรเมื่อคืนว่ามันหนัก
อาวุธอาวุธปืนเนี่ยเป็นของเขาไหม
ของเขาของผู้ชาย
ของผู้ชาย
ใช่แกจะพกมาไม่รู้แกพกมาทำไมวันนี้
อืม
อืม
แล้วมีดอะพี่มีดนี่คือเขา
มีดคือมันอยู่โรงรถตรงนั้นแหละ
อืม
ใช่มีดมันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาทำกินอยู่ตรงนั้นไง
อืม
เออ
เท่าที่พี่ทราบเนี่ยเหมือนเหมือนสองคนเนี้ยก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยพอรู้ไหมว่าสาเหตุมันเกิดจาก
หนูไม่รู้เลยเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันวันนี้หนูก็ไม่รู้เพราะหนูทำงาน
เรื่อง
ใช่หนูทำงานหนูไม่รู้เรื่องมีแต่แกโทรชวนหนูกินเหล้าตั้งแต่กลางวันแล้วหนูบอกว่าหนูกินไม่ได้หนูทำงาน
อืม สองคนนี้คือเขาดื่มเหล้าเป็นประจำ
เออ แกก็กินของแกทุกวันอยู่แล้ว
ทั้งสองคนเลย
ใช่แต่ว่าผู้ชายแกไม่กินเยอะส่วนมากแกจะกินแค่กั๊กนึง ประมาณนั้นแกเลิกงานมาแกจะซื้อกั๊กแค่นั้นแหละ
พอย้อนกลับไปนิดนึงมีตอนนี้ที่ที่คนก่อเหตุอะขึ้นมาหาพี่
ใช่คุณโกเห็น
เขามีลักษณะท่าทางยังไงตกใจไหม
ตกใจค่ะแกตกใจแกตกใจแก แกตกใจแบบมึงไปช่วยกูหน่อยดิกูทำอะไรไม่ถูกมึงช่วยพี่มึงหน่อยพี่มึงซักกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่เร็วๆเป็นว่าหนูก็เลยรีบวิ่งลงมา เออหนูวิ่งมาเสร็จแกก็ไม่มีสติแล้วคือหลับไปแล้ว หนูก็โทรหาหมอ โรงพยาบาลเขาก็บอกว่าเอาแกยังมีลมหายใจอยู่ไหมปั๊มหัวใจรอนะเดี๋ยวรถโรงพยาบาลไป หนูก็เลยทำ ซี พี อาร์ เดี๋ยวจะหมอจะบอกว่าจะทำแบบไหนหนูก็เลยลากแกออกมาหนูก็มาทำทั้งทำทั้งเรียกแกนั่นแหละแกก็ไม่ตื่นหนูว่าไม่ไหวแล้วหนูทำคนเดียวหนูเหนื่อยหนูใส่แกไม่ไหวแล้วหนูว่าแกไปแล้วแหละหนูว่าอย่างเงี้ยเอาเมื่อคืนตกใจหนูทำอะไรไม่ถูกเลย
คุณผู้ชมแล้ววันนี้ครอบครัวก็บอกว่าเออเหตุการณ์ทั้งหมดเข้าใจว่าผัวเมียคงทะเลาะกันแต่ว่าสองคนนะเขาอยู่ด้วยกันแค่นั้น
อืม
ครอบครัวคนตายก็บอกว่าทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่าแต่อย่างหนึ่งเขาบอกว่าเหมือนคนเป็นภรรยาถูกสามีด่าหลายครั้ง
ค่ะ
ล่าสุดบอกด่าเป็นโสเภณีเขาเลยทนไม่ไหวฮะ
อืม